ใกล้ๆ สวัสดีครับ อันนี้จากฟาร์มหนูนาพากรวยนะครับ วันนี้เรา จะเป็นคลิปของการให้อาหารหนูหนึ่งในเมนู ในฟาร์มเรานะครับ ก็คือหญ้าดีเปีย วันนี้เราจะให้ หญ้าดีเปียนะครับ ซึ่งเราปลูกเองก็ต้นใหญ่ครับขาวอวบทุกต้นนะครับ ดู ผลงานนะฮะ นี่คือ หญ้าดีเปียนะครับหนึ่งในเมนูที่เราให้หนูในฟาร์ม วันนี้เราจะให้ เป็นมื้อเช้าเป็นเมนูหลักของเขา หนึ่งภายในหนึ่งอาทิตย์เราจะให้หนึ่งครั้ง เดี๋ยวไปดูวิธีการให้ทางด้านนู้นนะครับ อันนี้ทุกบ่อที่เรา จับหนูนะฮะผสม เราจับทุกบ่อของเราเราจะจับผสมไว้หมดเลย ซึ่งเวลาลูกค้ามาเขาจะไม่เสียเวลาในการ คัดแยกพ่อแม่หนูเวลาเอาไปผสมก็จะจับคู่ช้า แต่ที่ฟาร์มของเรา เราจะผสมให้เลย คืออย่างน้อย ก็เจ็ดวันหนูจะมีความคุ้นเคยกัน ถึงจะเป็นหนูรุ่นหนุ่มรุ่นสาว แต่ก็มีความคุ้นเคยกัน เวลาไปอยู่กับ ลูกค้าเขาจะไม่ดุร้าย นะครับผม ทุกบ่อนะครับ เราจะจับผสมไว้หมดเลยในฟาร์มเรา ซึ่งถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ก็สั่งจองได้นะครับ เราก็มี ถุงรองรับ สำหรับลูกค้าโดยเฉพาะ อันนี้ที่ส่วนที่เราผสมแล้วก็จะเป็นบ่อแฝดนะฮะ อันนี้คือบ่อแฝด เราผสมแล้ว เราให้อาหาร วันนี้ก็คือหญ้าดีเปียที่เราให้ เราให้ทั้งต้นเลยครับ เราไม่มาตัดว่าเป็นข้อเป็นข้อหนึ่งต้นเนี่ยเราหักเลย หักแบบนี้เลยครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวเขาจัดการเขาเอง เพราะว่าเราให้หญ้าดีเปีย หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้แบบประหยัด เพราะเราของเรามีมีมีเยอะ เราปลูกไว้เอง เราก็จะให้แบบนี้นะครับ นี่เลยเป็นแบบนี้เดี๋ยวหนูเขาจัดการกันเองหมด แล้วก็อาทิตย์หน้าเราถึงให้ใหม่ เราจะให้อาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งต้น คลิปนี้โอเคนะครับ ก็จะเป็นการอบอกว่าในฟาร์มเราใช้หญ้าดีเปีย ซึ่ง มีโปรตีนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับผม